ลิเวอร์พูลไม่ต้องการเซ็นสัญญากับโมฮาเหม็ดซาลาห์นี่คือเครื่องหมายคำถามอันใหญ่โตเลยครับเราก็เลยไปหาคำตอบมาให้นะครับว่ามีเหตุผลอะไรครับทำไมลิเวอร์พูลถึงไม่เซ็นสัญญากับโมฮาเหม็ดซาลาห์ทั้งที่ 9 เกมหลังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโมฮาเหม็ดซาลาห์โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมครับโดยตะบันประตูไปถึง 10 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ครับ แต่ก็ยังไม่ดีพอนะครับให้ลิเวอร์พูลเร่งเซ็นสัญญากับโมฮาเหม็ดซาลาห์ครับทุกท่านครับเราเลยไปหามาให้ครับว่า 5 เหตุผลครับที่ลิเวอร์พูลไม่เซ็นสัญญากับโมฮาเหม็ดซาลาห์มีเหตุผลอะไรบ้างไปดูกันครับ เหตุผลแรกครับเรื่องของอายุครับโมฮาเหม็ดซาลาห์เนี่ยครับอายุเข้าหลัก 30 แล้วนะครับเจ้าตัวเนี่ยมีอายุ 32 ปีครับอาจจะเป็นในเรื่องของอายุการใช้งานครับที่อาจจะเหลือน้อยนะครับทำให้ลิเวอร์พูลไม่ขอเซ็นสัญญากับโมฮาเหม็ดซาลาห์ก็เป็นได้ครับทุกท่านครับเหตุผลที่2ครับเรื่องของตัวค่าเหนื่อยครับก็ต้องบอกว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยรับค่าเหนื่อยที่ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับก็อาจเป็นไม่ได้ครับเพราะลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับโดยธรรมเนียมของสโมสรแล้วเขามักจะไม่ทุ่มค่าเหนื่อยกับนักเตะมากสักเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ซาลาห์ครับรับอยู่ 350,000 ปอนด์หากจะต้องเซ็นสัญญาใหม่นะครับก็ต้องจ่ายเท่าเดิมหรือไม่ก็มากกว่าเดิมครับโดยลิเวอร์พูลก็อาจจะมองว่าค่าเหนื่อยตัวเลขนี้มันสูงเกินไปครับเหตุผลที่3ครับท่านครับนะฮะเหตุผลนี้ครับน่าสนใจเดียวครับเหตุผลก็คือไม่อยู่ในแผนการทำทีมในอนาคตของอาร์เนอร์สล็อตครับทุกท่านครับอย่าเพิ่งด่าผมนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลก็ต้องมีแผนในการทำทีมไว้อยู่แล้วครับซึ่งอาจจะไปหานักเตะมาเป็นตัวตายตัวแทนนะครับโดยสล็อตอาจจะคุยกับบอร์ดบริหารว่าเราสามารถหานักเตะมาแทนซาร่าได้ครับจึงทำให้นะครับซาร่าไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เนอร์สล็อตในฤดูกาลหน้าครับ เหตุผลที่4ครับต้องการนักเตะที่มีอายุการใช้งานที่ยาวกว่าโมฮาเหม็ดซาร่าครับก็บอกตามตรงเลยครับซาร่าในวัย 32 ปีครับกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยคงจะมีอายุการใช้งานได้ไม่นานสักเท่าไหร่ครับอาจจะต้องมองหานักเตะเลือดใหม่ที่อายุน้อยๆนะครับและสามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลครับทุกท่านครับที่ลิเวอร์พูลไม่ต่อสัญญากับซาร่าครับ และเหตุผลสุดท้ายครับเหตุผลที่5ครับ ได้นักเตะตัวแทนซาร่าแล้วครับก็ต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยมีข่าวลิเวอร์พูลเนี่ยเล็งเสริมทัพนักเตะในตำแหน่งปีกขวาไว้ค่อนข้างน่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลาฟินยาจากบาร์เซโลนานะครับหรือว่าตัวของโอมานมามูดนะครับจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับ ซึ่งทั้งสองคนครับก็ยังมีอายุการใช้งานที่มากพอสมควรเลยครับ เพราะฉะนั้นครับอาจจะเป็นเหตุผลนี้ครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นไม่เซ็นสัญญากับโมฮาเหม็ดซาลาห์ครับ และเพื่อนอะไรครับคิดว่ามีเหตุผลอะไรครับที่ลิเวอร์พูลจะไม่เซ็นสัญญากับโมฮาเหม็ดซาลาห์หรือว่ามีเหตุผลอะไรครับที่ลิเวอร์พูลต้องเซ็นสัญญากับโมฮาเหม็ดซาลาห์ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับและก่อนจากกันไปครับผมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดคอมเมนต์ให้กับช่องตะบันTEEN ด้วยแล้วกันนะครับติดตามพวกเราไว้ครับข่าวสารแบบนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ